I'ma try it out. Okay.
เชื่อมไม่เชื่อมเชื่อมไม่
ไอ้อืดหลังบ้านเข้าแตก
ว่าพรุ่งนี้โรงเรียนหยุดแล้วเป็นมีความสุข
ตาย
ไหนวะบันดำ
แตกไปเด้
ปืนอะไรอ่ะ
แตก
ได้นะ
ตรงไหนวะ เฮ้ย
อ้าวโดนรุ่นหลัง
แตก
ตาย
ตายหนึ่ง
ตัวนึง
ตายสอง
ไปอุ้ย
นี่อ่ะหลอยเพื่อนกูเคาะเขาเจอเขาสวน
โง่ไอ้เหี้ย
แตกไปเด้ แตกไป
แป๊บนึง
สเต็ปอยู่สเต็ปอยู่ แตก
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
ตาย
โลโล
แตกไปเด้ แตกหนึ่ง
อันเดเล่โดนบ้านยิงยิงตายอันเดเล่ โล
โอ้ยสัตว์มืดเลย
ไอตูนโอ้โหเอาแต่มึงลงตัวไก่งั้นไอ้ตูน
แตกอีกหนึ่ง
โอ้เพื่อน
ตายอีกหนึ่ง ตายอีกหนึ่งไม่เกียร์หรอกกูไม่ใช้หรอกปืนเกียนเกียนอะ นี่อะบอกแล้วกูไม่ใช้หรอกปืนเกียนเกียนอะ คิวบิซุดคิวบิซุด เคาะหัวเน้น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  ไหนอะ
เป็นพูดแล้วมาหน้าบ้านที
มันมาหน้าบ้านไหนอะ
บ้านที
แตกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง เฮ้ยหน้ากูมีตัววะ ว่าไงน้องสาวไปไหนมาจ๊ะ นี่อ่ะหัวทิ่มไปเลย
เว้ย
เอ้ยตรงนี้มา แตก เชื่อไหมนะ แตกไปเด้ แตก กูบนหัวกู แตก ยิงสองโดดโดนสองอ่ะ
ตูน
แตกฮะ ตายไปดิ ตายไปดิ แตกไปเด้ แตกว้าย แตกไปดิ โอ้ แตก แตกไป ล้ม
เออ
แตกไปบนบ้านมีนี่หว่า อืมล้ม แตกไปอ๋อไม่ใช่นี่หว่าใครวะ
ไม่รู้
แตกไปหนึ่งแตกหนึ่ง
จะไปมุมหนึ่งมุมอับ กล่องข้าวเหนียวจะร่วงไอ้สัตว์ตกใจ
แตกไปดิ โอ้ยไออมมืดเลย ข้างรั้วอม ไออมข้างรั้ว
ที่ไหน
ไอ อ้าว ควาย
ที่ไหน
ไอ้เหี้ยตั้งโลแป้ง ไอ้เหี้ยเหลือเด็กสองอัน เนี่ยเต็มเบ้าสิเลย